สวัสดีค่ะพบกับ Kung Story แล้วนะคะสำหรับ EP นี้ค่ะกุ้งจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารญี่ปุ่นกันค่ะ ที่ร้านทานนะซูชิ สาขา 304 ปราจีนบุรี ซึ่งวันนี้เขามีเมนูใหม่มาแนะนำค่ะ ชื่อเมนูว่าคานิมิโซะนะคะ เป็นมันปูหอมๆที่อยู่ในกระดองปูแบบนี้เลย แล้วก็เมนูอูนิค่ะคำละ 49 บาทเป็นเมนูใหม่ของทางร้านเช่นเดียวกัน ตัวคานิมิโซะนะคะก็จะมาคู่กันกับเตาญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะคะ เป็นเตาถ่านนะย่างหอมๆร้อนๆแบบนี้เลยค่ะ น่าทานมากๆเลยใช่ไหมล่ะ อย่ารอช้าค่ะ เดี๋ยวเรามาย่างตัวสาหร่ายรอกันเลยดีกว่านะคะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยกุ้งเป็นคนไม่ทานสาหร่ายนะคะ ทุกคนแต่ว่าวันนี้เนี่ยต้องทานสาหร่ายคู่กันกับตัวน้องข้าวมันปูเนาะกุ้งก็เลยนะลองดูสักตั้งหนึ่งค่ะ นี่เลยกำลังเดือดผุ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 ดแบบนี้เลยค่ะ ทุกคนน่าทานมากๆเลย ขออนุญาตคนเครื่องปรุงนะคะ ให้เข้ากันแบบนี้เลย ต่อไปค่ะ เดี๋ยวเรามานำข้าวนะคะ วางบนสาหร่ายแบบนี้ แล้วราดด้วยน้องมันปู ม้วนเข้ากันแล้วยัดใส่ปากไปเลยค่ะ อร่อยมากๆเลยค่ะทุกคนถือว่ารสชาติกลมกล่อมดีมากๆเลยนะคะ ควันขโมงโฉงเฉงเลยค่ะ ตอนนี้กำลังเมามันเลย ขออนุญาตกินแบบรัวๆเลยนะคะ กินแต่น้องมันปูดูเพียวๆ รสชาติดีเหมือนกันค่ะทุกคน นี่คือคำสุดท้ายแล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ ปั้นคำโตๆแบบนี้เลยนะ ย้ายมันเข้าไปค่ะ เกือบไม่รอดค่ะทุกคน ส่วนนี้ค่ะ อยากให้มันเหลือนะทุกคน เราต้องซอสแซกแกะเกาออกมาค่ะ แล้วมาคลุกเคล้าใส่ในตัวข้าวหอมที่เหลือ ข้าวญี่ปุ่นที่เหลือแบบนี้คลุกเคล้าให้เข้ากัน ตัวข้าวญี่ปุ่นนะคะของทางร้านอยากจะบอกว่านุ่มมาก หมดแล้วค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าอร่อยจริงนะคะ หมดทั้งข้าวหมดทั้งปูเลย ไม่เหลือซากเลยค่ะทุกคน อยากจะบอกว่าอร่อยจริงนะคะสำหรับเมนูน้องมันปูวันนี้ เดี๋ยวเรามาต่อที่น้องอูนิเลยค่ะ กุ้งก็สั่งมา2คำนะคะ คำละ 49 บาท เราต้องลองชิมน้องเขาดูค่ะ ยังไม่หมดนะคะ ตามด้วยซูชิอีก เกือบไม่รอดนะคะทุกคนวันนี้แน่นมาก อิ่มเวอร์ สำหรับเมนูของทางร้านก็ยังคงเยอะเหมือนเดิม แล้วก็ที่สำคัญค่ะ อาหารสดใหม่นะคะ เหมือนกับตอนแรกที่กุ้งมาเลยนะ รอบนี้กุ้งก็มาเป็นครั้งที่2นะคะ ก็ยังคงความเยอะนะ คงความสด คงความใหม่ของเมนูนะคะ มีเมนูให้เลือกหลากหลาย และที่ทางร้านนะคะ มีทั้งนั่งทานที่ร้าน แล้วก็สามารถสั่งห่อกลับไปทานที่บ้านได้ด้วยนะ ทางร้านเข้าโครงการด้วยนะคะ ทั้งโครงการคนละครึ่ง แล้วก็โครงการเราชนะ การมาครั้งนี้นะคะ ก็ยังคงความประทับใจกับทางร้านนะคะ ซึ่งยังคงความอร่อยของเมนูความสดความใหม่ แล้วก็ความหลากหลายของเมนูไว้เช่นเดิม ในส่วนของราคานั้นก็ยังคงราคาที่น่ารักกรุบกริบ จับต้องได้ราคาไม่สูงเวอร์ทุกคนสามารถทานได้หมดทุกคนค่ะ สำหรับเมนูวันนี้ต้องถือว่าประทับใจมากๆเลยนะคะ อย่าลืมมาลองทานกันนะคะเพื่อนๆ สำหรับวันนี้ Kung Story ต้องขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย